ในช่วงเวลานี้วันนี้ ผมจะได้สนทนากับคุณปรเมนทร์ประมะโข หรือคุณต้น เจ้าของสวนผักออร์แกนิก สวนผักหลังบ้าน ในประเด็นสวนผักหลังบ้าน ผักออร์แกนิกปลอดภัยไร้สาร สวัสดีครับคุณปรเมนทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม เห็นข้อมูลจากเส้นทางเศรษฐีบอกว่าเดิมทีเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
ช่วยเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในตอนต้นนี้หน่อยเถอะว่าทำไมจึงคิดอยากจะเปลี่ยนอาชีพมาทำเรื่องสวนผักเนี่ยครับ คุณต้นครับ
ครับผม ตอนแรกก็เป็นช่างคอมนะครับ ก็ทำงานอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองปี
ครับ ฮะ
ครับผม แล้วก็ หลังจาก หลังจากทำงานไปสักพักหนึ่งก็ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำสวนผักอยู่หลังบ้านนะครับ
ฮะ
ก็คือ ก็คือทำก่อนหน้านี้ก็ซ่อมคอมไป แล้วก็อยากจะกลับมาแค่ว่ากลับมา กลับมาดูแลครอบครัวอยู่ที่บ้านนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
พอดีไป ใช่ครับ ไปทำงานต่างจังหวัด เพื่ออยากมาดูแลครอบครัวมาเห็น เอ่อ เดิมทีอยู่ อยู่พื้นที่ พื้นที่ผมที่พ่อแม่อยู่ เขาทำเกษตรอยู่แล้ว แต่ว่าก็ยัง
ครับ
ยังไม่ได้เน้นจุดไหน คือก็ปลูกไป ปลูกไปตามความชอบ ปลูกไปเรื่อยอะครับ ยังไม่ ยังไม่หาตลาด
ที่บ้านที่ว่านี่คือ
ยังไม่อะไรประมาณนี้
ที่บ้านที่ว่านี่คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
ครับผมก็เลย
แล้วพอกลับมาแล้วเราคิดยังไงถึงมาสุดท้ายตอนนี้มาเป็นเรื่องสวนผักเนี่ยครับ คุณต้นครับ
ก็มาจับผิดจับถูกอยู่ จับผิดอยู่ประมาณ ลองผิดลองถูกครับ อยู่ประมาณ สี่ห้า
ฮะ
ปี ครับ กว่าจะมาเป็นสวนผักนี่ก็ทำเกษตรหลาย
ครับ
หลายด้านครับ ทั้งเลี้ยงไก่บ้าง เลี้ยงปลาบ้าง ทำมาหมดเลยครับ
อืม
ทั้ง
ฮะ
ทั้งทำสวนที่ ที่พ่อทำอยู่แล้วก็เอาของที่สวนพวกผล ผลไม้มะม่วงอย่างเงี้ย อยู่แถวบ้านเอาไปจำหน่าย แล้วก็จนมาถึง ถึง ถึงเพาะเห็ดก็เคยเพาะครับ จนมาถึงสวนผักนี่คือ
ครับ
คือมันจากเดิมตัวเองก็ชอบ ชอบอยู่แล้ว ไอ้ผักที่มันเป็นผักสลัดผักออร์แกนิก แต่ว่าเรา
ฮะฮะ
เราเนี่ยยังไม่มีความรู้เลยนะครับไม่มีความรู้อะไรเลย
ครับ
เราก็เริ่มมาศึกษาทางอินเทอร์เน็ตดู YouTube บ้างนะครับ แล้วก็ศึกษาเริ่มตั้งแต่ปลูกผักก็เริ่มตั้งแต่ปลูกผักเป็นผักพื้นบ้านนะครับ ผักที่มันเป็นหอมผักชีอะไรก็ปลูก ก็เคยปลูกครับ
ฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็กลายมาเป็นผักไฮโดนะครับ
ฮะ
มาเป็นผักไฮโดแล้วพอดีผักไฮโดคือ ปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วก็เราไม่มีเวลาที่ต้องต้องดูแลตลอดเพราะผักไฮโดรมันเป็นน้ำวนเนาะ
ครับ
อืมมาเพื่อเผื่อน้ำ
ก็คือไม่ต้องใช้ไม่ได้ปลูกที่ดินปลูกในน้ำอะเนาะ
ใช่ ใช่ครับมันต้อง ต้องใช้ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลากับเขาเยอะสักหน่อยเพราะต้องดูแล ก็เลยมามาศึกษาเรื่องผักที่มันปลูกดินแต่ว่าเป็นออร์แกนิกการนี้ไม่ไร้สารเคมี
ครับ
ก็เลยดูแล้วเฮ้ยดูแล้วมัน
ฮ่าฮ่า
มันค่อนข้างที่จะเข้าท่าเพราะว่า รถเรามันดูแลไม่ยากครับไม่เหมือนผักไฮโดรเนาะเพราะผักไฮโดรเขาก็ต้นทุนปุ๋ยเยอะเออต้องใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรนะครับ แต่ตัวนี้คือเราเราสามารถที่จะเอา ของในท้องถิ่นเราเอามาใช้ได้แล้วก็แล้วก็ต้นทุนน้อยแล้วก็ปลอดสารด้วยประมาณนี้ครับก็เลยเริ่มศึกษาจาก
ครับ
จากพี่ๆที่ที่เขา อยู่ลงใน YouTube บ้างหรือหรือคนที่เขาทำมาก่อนประมาณนี้ที่คนรู้จักกัน แล้วก็แนะนำแนะนำก็ลองลองปลูกใส่พื้น ดินดูบ้างครับก็เลยลองผสม ทำปุ๋ยหมักเองบ้างก็รู้สึกว่าเริ่มจะดีขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็ลูกค้าก็ จากที่จะทำเล่นๆนะครับตอนแรกก็มีทำอย่างอื่นไปเยอะ ผักเนี่ยมาทำเล่นๆเอาไปมาต่อมาก็เริ่มมีคนมาติดต่อซื้อ เยอะขึ้นครับ
ฮะ
ครับแล้วก็มีคนมาติดต่อขอ ขอไปทำเปิดตลาดอยู่แถว หน้าห้างสรรพสินค้าที่มันเป็น ตลาดแบบที่ชาวบ้านจะเอาทุกวันหยุดเขาจะเอาเขาจะจัดตลาดอยู่ตามห้างอย่าง แถวบ้านผมจะมีบิ๊กซีแล้วก็โรบินสันครับ
ครับ
เขาก็จะมาขอผักไป ไปจำหน่ายอยู่แถวหน้าห้างประมาณนี้ครับเขาก็เลยเริ่มเริ่มมีลูกค้าประจำตอนนี้ก็ ทั้งมีลูกค้าประจำตอนนี้ก็มีมีลูกทีมที่ที่มาขอศึกษาดูงานแล้วก็ นำความรู้ไปปลูกแล้วก็ สามารถที่จะส่งผักมามาให้ผมมามา มาเป็นการตลาดครับมาให้ผมมาส่งให้ผมไปขายขายให้ด้วยครับหลังจากที่เรียนรู้ไปแล้วก็รับรับผัก
ครับ
มาขายให้ด้วยแล้วของตัวเองก็ส่งด้วยประมาณนี้ครับ
คุณต้นต้องใช้พื้นที่เยอะไหมครับ
ก็ตอนนี้พื้นที่ที่ปลูกผักก็ไม่เยอะครับประมาณสองงาน
ฮะ
รวมๆแล้วประมาณสองงานหน้าบ้านกับหลังบ้านก็เลย ก็เลยเกยเลยเป็นตีแบรนด์ขึ้นมาว่าเป็นสวนผักหลังบ้าน
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ เลยเป็นที่มาสวนผักหลังบ้านแต่ปัจจุบันผักก็เต็มทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านนะครับ
ฮ่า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 
ใช่ครับ
เห็น
แล้วก็เป็นแบรนด์ตัวนี้ขึ้น
เห็นไม่ปิดบังเรื่องขั้นตอนการปลูกเลยใช่ไหมครับคุณต้นครับ
ครับผมก็มีขั้นตอนการปลูก ก็ มีขั้นตอนการปลูกผมก็เรียนรู้แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้คนที่มาศึกษาได้ ครับผม
ก็มีการเพาะเมล็ดในถาดวันสองวันสามวัน แล้วก็เอาไปลงกระถางหรือว่าแปลงปลูก
ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อ
เมื่อ เมล็ดในถาดนี่อายุประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวันอย่างนั้นนะฮะ
ครับผม
และเมื่อปลูกไปแล้วนี่
ก็หลังจาก
เพียง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ
ใช่ครับ
วันก็เก็บเกี่ยวไปขายได้แล้ว
ใช่ครับก็ก็ใช้ดูจากเวลาก็ไม่นานนะครับเพราะว่าผักนี่เราเราเพาะเราเราเพาะเป็นต้นกล้าที่ใส่ไอ้ภาชนะเล็กๆอะครับพอพอเรามีเขามีใบเลี้ยงสักสองสามใบแล้วก็มาลงในถาดเพาะที่มันเป็นพีทที่เราใส่พีทมอสไว้เป็นดินเพาะกล้าครับครับแล้วก็จะเขาจะอยู่ในพีทมอสรดน้ำเช้าเย็นถึงประมาณสองสัปดาห์เขาก็จะเริ่มสองสัปดาห์คือประมาณสิบห้าวันตั้งแต่ตั้งแต่หลังจากที่เมล็ดงอกเลยนะครับแล้วก็แล้วก็มาลงแปลงปลูกแปลงปลูกอีกประมาณสามสิบวันก็รวมกันแบบเป็นประมาณสี่สิบห้าวันแล้วเขาก็ลงแปลงปลูกแค่เดือนเดียวเขาก็เก็บได้ใช่ครับ
ครับ ฮะ ครับ อืม ฮะ ฮะ อืม ส่วนใหญ่ผักที่ปลูกนี่เป็นผักสลัดที่เป็นของเมืองนอกใช่ไหมครับคุณต้นครับ
เขาก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ใช่ครับส่วนมากจะเป็นผักของเมืองนอกจะเป็นพวก green oak red oak ผักกาดหอมเจอรี่ผักใช่ครับฟิลเล่แล้วก็มีทั้ง
ครับ
radish ก็มีครับมีทั้ง radish baby แครอทอันนี้ปลูกมาหมดเลยแต่ส่วนหลักตัวหลักๆก็จะมีเป็น
ฮะ
green oak ผักกาดหอมเชอรี่ red oak แล้วก็ cos ครับตัวหลักๆ
แล้วผักเหล่านี้เราหาเมล็ดพันธุ์ยากไหมครับคุณต้นครับ
ก็ส่วนมากผมก็เริ่มต้นจากอินเทอร์เน็ตแล้วผมก็ศึกษาก็มีกลุ่มเพื่อนที่เขาเขาจะมีบริษัทที่เขานำเข้าเมล็ดพวกนี้เขาก็จะแนะนำมาให้แล้วก็ตอนปัจจุบันนี้ก็มีมีเพาะมีลองลองทำเมล็ดเองก็มีครับก็ตอนนี้ก็ได้อยู่หลายตัวอยู่ที่สามารถที่ขยายพันธุ์ได้ครับผมในอนาคตก็น่าจะ
คือหมายถึงว่าตอนนี้คุณต้นเนี่ย
ใช่
ขายทั้งผักสดด้วยขายทั้งเมล็ดพันธุ์ด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เมล็ดพันธุ์เราก็เราก็ตอนนี้คือหลายตัวแล้วเราเราสามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยตัวเองได้ครับเก็บเก็บเมล็ดพันธุ์ได้เหมือนที่เขาเอามาขายให้เราเลยใช่ครับ
ฮะ ครับใครที่สนใจก็เข้าไปในเพจสวนผักหลังบ้านที่คุณต้นเปิดไว้นะครับ
ใช่ครับ ครับจะเป็นโลโก้รูปผักสีการ์ตูนสีเขียวครับแล้วก็เขียนว่าสวนผักหลังบ้านกลมๆครับ
ครับ ฮ่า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 
เรา เราจะเราจะมีวิธีปลูกให้ครับวิธีเพาะปลูกให้ทั้งทั้งเป็นไฮโดรก็สามารถสอนได้แล้วก็ทั้งเป็นผักออร์แกนิกที่ปลูกลงดินนี่ก็สามารถให้ความรู้ตั้งแต่เริ่มจากเพาะกล้าจนถึงเก็บเกี่ยวเลยครับ
ครับเรื่องรายได้นี่เป็นยังไงบ้างครับคุณต้นครับ
ก็ตอนนี้ก็ผักถ้าเป็นพูดถึงเรื่องผักสดถ้าเป็นรายได้ก็ก็อยู่หลักสองสามหมื่นต่อเดือนถ้าเป็นเป็นผักสดนะครับที่ออกจากสวนเราครับแล้วก็ของลูกทีมก็มีบ้างมีบ้างครับก็เราก็รับส่งด้วยถ้าอยู่ไม่ไกลมันก็สามารถเอาผักมาส่งที่สวนเราเราก็เอาไปส่งให้แม่ค้าก็ค้าอีกรอบหนึ่งกับคนที่แบบคนที่เขารักสุขภาพนี่เขาก็จะติดต่อมาทางเราจะเป็นหน้าร้านให้อยู่แล้ว
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ใช่ครับ
เราเราทำผักนี่ใส่ถุงเป็นถุงๆไปอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับเป็นเป็นถุงมีมีทั้งแบบถุงหนึ่งโล แล้วส่วนมากถ้าเป็นส่งก็จะแพ็คเป็นถุงสามโล เป็น
ฮะ
ถุงรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นถุงสี่เหลี่ยมแพ็คแพ็คเท่าที่สำหรับใส่ผักใช่
ครับ อืม
ถ้าเป็นถุงโลนึงก็เป็นถุงตี ถ้าเป็นแบบคนจะซื้อไปไปกินเป็นผักรวมอย่างนี้ก็ ก็เป็นถุงเบอร์ใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ตีเป็นพองๆให้เขาไปครับ
อ๋อครับผม รายได้ในระดับนี้กับตอนเป็นช่างคอมนี่เป็นยังไงบ้างครับถ้าเทียบกัน
ก็ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะดีดีเลยครับ เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วรายได้ตั้งแต่ตอนที่เป็นเป็นลูกจ้างเขาก็ก็ วันละ วันละสามร้อยนะวันละสามร้อยก็ทั้งเดือนก็
ครับ
ก็เดือนชนเดือนครับอืมพอมาปลูกผักอย่างนี้เรา
ฮะ
เราก็คือ สองสามหมื่นคือเราเป็นเงินเก็บได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่าย
ครับ
ที่เรามันยังยังเหลือครับแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนที่เป็นช่างก็ก็เดือนชนเดือน
ฮะ
บางเดือนก็ไม่พอประมาณนี้ตอนนี้ก็ชีวิตก็ดีขึ้น
ฮ่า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 
ใช่
คุณต้นลองพูดถึงความรู้สึกให้กับ ท่านผู้ฟังที่บางท่านอาจจะอยากทำกิจการใหม่ๆแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ควรจะต้องคิดอะไรยังไงบ้างครับคุณต้นครับ
ก็ ถ้าถ้าอยากถ้าสำหรับคนที่ว่าจะสนใจ จะมาลองทำเกษตรหรือปลูกผักแบบผมเนี่ย ผมก็พอแนะนำได้ว่า ถ้าอยากชอบแบบผมจริงๆนะก็ ก็ต้องลองศึกษาด้วยตัวเองว่าพื้นที่ลองทำเล่นๆก่อนก็ได้ครับ
ครับ
พื้นที่มีน้อยๆทำยังไงลองศึกษาหาหาวิธีที่เขาทำกันนะครับแล้วลองมาปฏิบัติดู แต่ไม่ใช่ผมไม่ให้แนะนำให้ออกจากงานเดิมนะ ผมก็แนะนำว่าให้ทำเล่นก่อนเออถ้ามันทำได้ถ้ามัน
ฮะ อืม
work ก็ลองทำให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะปกติลูกลูกค้าลูกทีมผมที่มาศึกษาเขาก็มีงานประจำกันทุกคนนะ อืมแต่เขามาทำเป็นเสริมมารดน้ำแค่เช้าเย็นแค่นี้แล้วก็
ครับ
รดน้ำแค่เช้าเย็นตอนกลางคืนดูแค่แมลงที่มันจะมากินผักแค่นั้นเองครับ นอกนั้นเขาก็ถึงเวลาเขาก็ตัดมาส่งตัดมาส่งเขาก็มีงานประจำนะครับผม
ครับ อืม
มันก็เป็นรายได้บางคนก็ถึงกับอย่างผมก็มีที่ว่าทำจนรู้สึกว่างานประจำงานประจำไม่น่าจะเออ อยากจะมาทำเต็มตัวก็มี อย่างผมก็แนะนำว่าให้ลองทำเล่นๆดูก่อนเผื่อ
ฮะ
ก็ทำเล่นๆไปเผื่อมันจะได้จริงๆนะครับ เหมือนผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาถึงจุดจุดนี้นะแต่ว่า
ครับผม
ก็ทำไปเรื่อยๆมันก็มีช่องทางไปเรื่อยๆแล้วใช่ครับ
ถ้าใครสนใจเข้าไปในเพจสวนผักหลังบ้านก็ติดต่อกันพูดคุยกันอาจจะไปดูงานหรืออาจจะแลกเปลี่ยนอะไรกันได้มากมายใช่ไหมครับคุณต้นครับ
ใช่ครับปกติถ้าทัก ถ้าสอบถามมาทางทางเพจทางแชทเราเราเราจะมีวิธีสอนให้มีมีวิธีมีภาพนิ่งมีวิดีโอมี มี สมุดเล่มเล็กส่งไปให้อ่านด้วยครับเราก็
ครับ
ให้ลูกค้าไปศึกษาดู สำหรับมือใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับขอแค่เปิดใจสักหน่อย มันไม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยปลูกผักใช่ครับ
อืม ฮ่าฮะ หมายความว่ามาทำกิจการแบบนี้ไม่ใช่เราต้องไปห่วงกลัวกังวลกลัวคู่แข่งจะตีตลาด ไม่จำเป็นต้องคิดอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับคุณต้นครับ
ใช่ ใช่ครับก็คิดแค่ว่าทำเล่นๆหรือทำด้วยความชอบไปก่อน เดี๋ยวทุกอย่างเดี๋ยวถ้ามันลงตัวเดี๋ยวทุกอย่างมันรายได้มันจะเข้ามาเอง
ฮะ ฮะ
แต่เราไม่ต้องไปโฟกัสที่เรื่องรายได้เราโฟกัสที่ว่าเราทำยังไงให้มันสวยไว้ก่อน
ครับ
ที่เหลือเดี๋ยวมันก็จะตามมา ใช่ครับ
ตอนนี้ที่คุณต้นทำก็คือทำ สองคนผลัดกัน ดูแลลูกด้วยกับภรรยาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่า ก็ดูเหมือนกับเป็นเรื่องที่ น่าจะมีความสุขนะคุณต้นเนาะ
ใช่ครับได้อยู่บ้านด้วย
ครับผม กิจการดีๆความคิดดีๆ เจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับคุณต้นครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและหวังว่าคงจะได้ข่าวที่ดีกันต่อเนื่องต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณปรเมนทร์ประมะโข หรือคุณต้น เจ้าของสวนผักออร์แกนิกสวนผักหลังบ้าน สนทนากันในประเด็น สวนผักหลังบ้านผักออร์แกนิก ปลอดภัยไร้สาร